สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ คลิปนี้อธิบาย End Credit กัปตันอเมริกา Brave New World ครับผม และเผยประเด็นสำคัญของกัปตันอเมริกา ที่จะตายใน Avengers ภาค 5 จากการขู่ฆ่าใน End Credit อันนี้ครับ ต้องบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากๆ กับข้อมูลที่ผมไปเจอมาหลังโฆษณาเราคุยกันครับ มีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ เริ่มต้นราคา 29 บาทจากปกติ 209 บาทเลยครับ ใช้งานได้ทั้ง 3 แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music แถม VIU Premium ไปอีกฟินๆ มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ บอกเลยครับว่านี่เป็นแนวคิดดั้งเดิมของ Avengers ภาค 5 ที่จะกำหนดให้เรา Avenger หลายคนต้องตายจากจักรวาลนี้ไป ซึ่งแนวคิดนี้ครับ มันก็เป็นสคริปต์เก่าของหนัง Avengers ภาค 5 The Kang Dynasty นั่นเอง ที่ถูกพับโปรเจกต์ฝังลืมไปแล้ว แต่แน่นอนว่ามันยังคงมีนัยสำคัญอยู่เหมือนกัน เพราะว่า part การตายของเหล่าฮีโร่นั้นเป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นใน Kang Dynasty นั่นเอง เอาเป็นว่าผมขอตะเรื่องราวเหล่านี้ไว้ก่อน เดี๋ยวไว้เล่าเหตุการณ์นี้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรในช่วงท้ายนะครับ เพราะว่า End Credit ของกัปตันอเมริกา Brave New World นี่แหละที่จะเป็นตัวเชื่อมไปหา มาดูกันครับว่า End Credit นี้มีเนื้อหาว่าอย่างไรกันบ้าง และขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้นะครับว่าจะมีการเปิดเผยเนื้อหาของหนังเรื่องนี้นะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะคงไปดูกันมาบ้างแล้ว ไม่ก็อาจจะดูรีวิวจากหลายๆ ที่มาแล้วพอสมควรเหมือนกัน ซึ่งฉาก End Credit ของหนังเรื่องนี้ครับ ก็น่าจะต่อเนื่องจากในตอนจบของหนังเรื่องนี้เลย ก็คือตอนที่แซมเดินทางมาที่คุกเดอะลาฟคุกกลางทะเลที่มีปราการแน่นหนา ซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยก็เคยถูกขังอยู่ที่นี่เหมือนกัน บอกเลยว่าการมาที่นี่ของแซมทำให้ผมนึกถึงตอนที่โทนี่เดินทางมาที่นี่เลย เพราะว่าทั้งคู่นั้นต่างใส่เฝือกเจ็บแขนมาเหมือนกัน หลังจากแซมครับเดินทางมาที่นี่เพื่อพบกับท่านประธานาธิบดีแทดเดียสฟรันเดอร์รอสพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกัน แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ตรงมายังอีกห้องหนึ่งครับ เป็นห้องที่ซึ่งขัง The Leader หรือดรซามูเอลสเติร์นเอาไว้ แซมเดินเข้ามาในห้องขังนี้ แล้วทั้งสองก็ได้สนทนากัน The Leader บอกว่าเราอยู่ร่วมโลกกัน โลกที่แซมยอมตาย เพื่อที่จะปกป้อง มันจะมีบางสิ่งมาแน่ The Leader เห็นสิ่งนี้ในการคำนวณของเขา ถึงความน่าจะเป็นที่ชัดเจนแบบฟันธงได้ ถึงเหล่าฮีโร่ที่จะปกป้องโลกแบบแซม คิดหรือว่าจะมีแค่กลุ่มของแซม และคิดหรือว่ามันจะมีแค่พิภพนี้ ไว้ดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ในตอนที่แซมปกป้องโลกใบนี้จากพิภพอื่นนั่นเองครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการขู่ฆ่าในระดับ scale up พลังมหาศาลมากๆ กลุยทางสู่เหตุการณ์สำคัญที่ 2 จักรวาลจะมาเจอกันอย่างแน่นอนครับ ก็แน่นอนว่าสิ่งนี้คือเหตุการณ์ Incursion ครับ ที่ใน Doctor Strange ภาค 2 ก็ได้มีการแสดงให้เราเห็นมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้มีdetail อะไรมาก ซึ่งการคำนวณของ The Leader มีความหมายที่อยากจะสื่อว่าแซมอาจจะต้องเจอกับฮีโร่ของจักรวาลอื่น และทั้งสองจักรวาลจะเข้าห้ำหั่นกัน คล้ายกับเหตุการณ์ใน comic ของ Secret War ครับ ที่ Earth-616 และ Earth Ultimate 1610 เคลื่อนตัวเข้าหากันและจะชนกันครับในช่วงเข้าขั้นวิกฤตขั้นสุดท้ายของ2จักรวาลก็มีเหตุการณ์ย่อยที่เหล่าฮีโร่ของทั้งสองจักรวาลเข้าปะทะกันเพื่อหวังรักษาจักรวาลของตัวเองเอาไว้ผมคิดว่า The Leader พยายามจะสื่ออย่างนั้นแน่นอนครับเป็นการปูทางไปสู่มหาสงครามพหุจักรวาลซึ่ง End Credit ตัวนี้ Connect ไปหา Avengers Doomsday แน่นอนที่จะเผยเรื่องราวต่างๆให้เราได้รู้ในปีหน้าที่กำลังจะมาถึงนั่นเองต้องบอกเลยว่าการขู่ฆ่าของ The Leader ในครั้งนี้ถ้าหากอิงใน comic ของ Secret Wars ปี 2015 เนี่ยแซม วิลสันในฐานะกัปตันอเมริกาก็ถูกระบุว่าเสียชีวิตจริงๆครับแต่ว่าเป็นการเสียชีวิตชั่วคราวในฉากการปะทะกันระหว่างจักรวาลหลัก 616 และจักรวาล Ultimate 1610 นั่นเองซึ่งสุดท้ายแล้วทั้งสองจักรวาลนี้ก็ต่างชนกันไม่เหลืออะไรก็ไม่รู้ว่าจะสู้กันไปทำไมนะครับและตัวของแซมที่เป็นกัปตันอเมริกาใน comic เนี่ยก็สิ้นสุดการเดินทางลงในตอนนั้นไม่ได้ไปต่อใน Battle World ที่ดร.ดูมสร้างจักรวาลขึ้นมาใหม่นั่นเองก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งนี้ใน comic สอดคล้องกันทันทีกับสคริปต์เก่าของ The Kang Dynasty ครับที่ตัวของแซม วิลสันเองซึ่งรับหน้าที่เป็นผู้นำทีม Avenger ปกป้องมนุษยชาติจากการลุกรานของ Council of Kang ซึ่งในสคริปต์หลุด draft แรกของหนังเรื่อง The Kang Dynasty เนี่ยครับมันเป็นเหตุการณ์สำคัญที่แซมเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นช่วงไคลแม็กซ์ของการต่อสู้ระหว่าง Avenger และก็สภาแคงครับในสคริปต์เนี่ยมีการอธิบายเอาไว้ว่าสภาแคงที่นำโดย Immortus เนี่ยได้บุกมาที่จักรวาลหลัก 616 เพื่อแย่งชิง Multiversal Relic ซึ่งก็คือแหวน Ten Rings แล้วก็ Negaban ครับเหล่าฮีโร่เนี่ยรวมตัวกันแล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มย่อยต่อสู้กันหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะ Council of Kang ได้แซม วิลสันซึ่งเป็นกัปตันอเมริกาได้นำทีม Avenger ที่เหลือและมนุษยชาติครับถอยร่นมาในบังเกอร์ที่วากันดาเพราะว่าในแต่ละพื้นที่ของโลกเนี่ยถูกสภาแคงทำลายล้างจนไม่เหลือซากในตอนนั้นเองครับตัวแปรของแคงอย่าง Immortus เนี่ยได้ครอบครอง Negaban แล้วก็ Ten Rings ไว้เรียบร้อยแล้วเหล่าสภาของแคงเลยได้เดินทางมายังฐานที่มั่นสุดท้ายของมนุษยชาติพร้อมกับเสนอทางเลือกที่มืดมนให้กับตัวของแซม วิลสันโดย Immortus ครับเสนอให้แซมเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ทรงสารแห่งความตายและใช้ Ten Ring เพื่อประหารฮีโร่และมนุษย์กลายพันธุ์ทั่วพหุจักรวาลนอกจากนั้น Immortus ก็ยังได้เสนอพลังเวทให้กับตัวของแซมและก็พลัง cosmic ระดับจักรวาลให้ตัวของแซมอีกด้วยเพื่อแลกกับการยอมจำนนของแซม วิลสันซึ่งเป็นกัปตันอเมริกาคนปัจจุบันเป็นผู้นำของมนุษยชาติและเป็นผู้นำของเหล่าฮีโร่อีกด้วยแน่นอนครับว่าตัวของแซมนั้นปฏิเสธข้อเสนอของ Immortus อย่างกล้าหาญครับเขายืนหยัดในหลักการของ Avenger และประกาศกร้าวว่าเขาจะไม่ทรยศเพื่อนร่วมทีมและมนุษยชาติแม้ว่ามันจะหมายถึงการเสียชีวิตของเขาเองก็ตามหลังจากนั้นครับแซมก็ได้ตะโกน Avengers Assemble เป็นสัญญาณให้เหล่า Avenger เปิดฉากโจมตีครั้งสุดท้ายแซมปาโล่ไปอย่างสุดแรงครับพุ่งตรงไปหา Immortus ที่กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดของพหุจักรวาลในตอนนี้เพราะว่าลามาทัสได้เข้ามาขวางเอาไว้ครับแต่ทว่าโล่นั้นก็ยังพุ่งไปเฉียดหัวของ Immortus จนเลือดตกยางออก
ทุ่มสุดตัวเพื่อเลือดหยดเดียวเหรอ
ต้องบอกเลยว่านี่มันคือพลังของคนธรรมดาที่ท้าทายพลังอันมหาศาลมากๆ ถือว่าสุดยอดแล้วครับที่ทำได้ขนาดนั้น และขณะที่แซมไม่มีโล่อยู่กับตัวลามาทัสก็ได้ยิงลำแสงใส่ตัวของแซมจนบาดเจ็บสาหัสครับ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ล้มลงและทนพิษบาดแผลไม่ไหว แล้วเขาก็เสียชีวิตลงอย่างสมเกียรติในฐานะกัปตันอเมริกาครับ โดยที่ยังคงยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องมนุษยชาติ และเพื่อนร่วมทีมจนวินาทีสุดท้าย ในจังหวะก่อนตายเองครับเขาก็ยังได้บอกและปลอบใจตัวของแอนท์แมนที่กำลังจะตายอยู่เหมือนกันด้วยว่านายสู้เหมือนอเวนเจอร์ตัวจริงเพื่อนลูกสาวของนายคงจะภูมิใจ ซึ่งลูกสาวของแอนท์แมนเองเนี่ยก็ได้ตายไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับ แล้วหลังจากเหตุการณ์นี้ Multiverse ก็ล่มสลายครับ มีคนรอดไปสู่โลกใหม่ที่แคงสร้างขึ้นมา คล้ายกันเลยครับกับฉบับ comic ในตอนที่ Incursion จักรวาลคู่สุดท้ายชนกันจนแหลกไม่เหลือ แล้วด็อกเตอร์ดูมก็สร้างโลกใหม่ขึ้นมาเป็น Battle World แซมหรือกัปตันอเมริกาก็ไม่ได้ไปต่อในจุดนี้นี่เอง การเดินทางของเขาสิ้นสุดลงณตรงนั้นในช่วงสุดท้ายของการล่มสลายของ Multiverse นั่นเอง และนี่คือการตายของแซม วิลสันในฐานะกัปตันอเมริกาครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นการตายอย่างสมเกียรติ และใน MCU ตอนนี้นี่เองก็ต้องบอกเลยว่า character ของเขาก็อยู่ในทิศทางนี้เลย โดยความที่แซมย้ำนักย้ำหนา ย้ำแล้วย้ำอีก ยืนยันว่าเขาจะขอเป็นกัปตันอเมริกาในฐานะคนธรรมดา ไม่ต้องการพลังอะไรที่ยิ่งใหญ่ เพราะพลังที่เขาใช้ก็คือพลังหินเหล็กไฟ พลังศรัทธานั่นเองครับ
ศรัทธา ไม่มีท้อ
เด็กรุ่นใหม่รู้จักเพลงนี้กันหรือเปล่าครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ End Credit อันนี้ครับที่ส่งต่อตัวของกัปตันอเมริกาไปสู่ความตายครับผม ผมรู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นใน Avengers Doomsday แน่นอนครับ ไม่ว่าทางไหนก็ทางหนึ่งก็ต้องมารอดูกันละครับว่าเขาจะเล่าเรื่องยังไง อย่างน้อยๆ เราก็มี2พล็อตเรื่องที่ได้เห็นกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ comic เอง แล้วก็เป็น draft เนื้อเรื่องแรกของ The Kang Dynasty ซึ่งเป็น Avengers ภาค 5 เก่าที่ Doomsday มาแทนที่นั่นเอง ไม่มีทางไหนเลยครับยังไงชายคนนี้ก็จะต้องพบกับจุดจบและความตายนั่นเอง แต่ว่าอาจเป็นไปได้ครับว่าสิ่งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นในจักรวาล MCU ที่กำลังจะต้องเล่าเรื่องต่อไป The Leader เองก็อาจจะคำนวณผิดเหมือนใน Brave New World เขาก็พลาดมาแล้วเหมือนกันก็ได้ เพื่อนๆคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ